ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ จิตตนคร นครหลวงของโลก พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ตอนที่ แปดสิบสี่ ระบบงานต่อและพยาธิภัยเกิดผสม หก ระบบย่อยอาหารและถ่ายเทประกอบด้วยหลอดจากปากลงไป และอวัยวะต่างๆ เช่น ลิ้น ต่อมน้ำลาย มีหน้าที่เกี่ยวกับการย่อยอาหาร ดูดอาหารเข้าไป และช่วยระบายอาหารออกด้วย เจ็ด ระบบขับถ่ายปัสสาวะ ประกอบด้วยอวัยวะในระบบขับถ่ายทั้งปวง มีไตเป็นต้น แปด ระบบสืบพันธุ์หรือระบบสร้างเมืองใหม่แห่งจิตตนคร เก้า ระบบต่อมไร้ท่อ ประกอบไปด้วยต่อมต่างๆ ซึ่งฉีดสิ่งที่ตนสร้างขึ้นเรียกว่าฮอร์โมน เข้าสู่เส้นโลหิตโดยตรง และไม่มีท่อของตัวเอง สิ่งที่ฉีดเข้าไปนี้มีหน้าที่ควบคุมส่งเสริมและสัมพันธ์กับการทำงานในร่างกายให้เป็นไปโดยปกติ ระบบทั้งเก้านี้ต้องอาศัยสิ่งที่ผลิตจากโรงงานในจิตตนครมาประกอบขึ้น เมื่อโรงงานเก่าแก่ชำรุด ระบบเหล่านี้ก็พลอยชำรุดไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์ได้ ปรากฏความบกพร่องชัดเจนขึ้นทุกที ทาสทั้งห้าผู้เป็นอธิบดีกรมโรงงานได้ร่วมกันปรับปรุงแก้ไขเต็มที่ ก็ไม่สามารถจะแก้ไขให้ดีขึ้นได้เหมือนอย่างเดิม พอปะทะปะทังไป ซ้ำยังแถมเกิดภัยขึ้นอีกชนิดหนึ่ง ชาวจิตตนครเรียกว่าพยาธิภัย มีเฉพาะในจิตตนครเท่านั้น อันที่จริงภัยนี้เกิดขึ้นอยู่เสมอแต่เมื่อจิตตนครยังดี ภูเขาวงแหวนยังล้อมอยู่ไกล ยังไม่มีอาการแปรปรวนภายใน โรงงานทั้งหลายก็ยังทำงานผลิตสิ่งทั้งหลายป้อนระบบงานในจิตตนครอยู่อย่างดี พยาธิภัยที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวก็ไม่ทำให้จิตตนครต้องลำบากอะไรนัก ทั้งระบบการรักษาพยาบาลก็ดีขึ้นมาก ครั้นจิตตนครโทรมลง มีภูเขามหึมาวงรัดเข้ามาใกล้ พยาธิภัยก็พลอยเกิดผสมรุนแรงขึ้นทั่วไป ทาสทั้งห้าเป็นหัวหน้าโรงงานใหญ่ เคยหัวเราะเยาะพยาธิภัย เพราะทะนงในความแข็งแรงทะมัดทะแมงของตนว่าพยาธิภัยทำอะไรไม่ได้ บัดนี้หัวเราะไม่ออกเสียแล้ว ต้องป่วยเจ็บลงเพราะพยาธิภัย นครสามีรีบส่งแพทย์หลวงไปรักษาก็พอได้ผลขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่มีกำลังที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มที่เหมือนแต่ก่อน จิตตนครได้กลายเป็นนครแห่งอันตรายใหญ่ที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนแน่นอนแล้ว ฝ่ายนครสามีพร้อมด้วยชาวเมืองทั้งปวงได้มองเห็นอันตรายที่คืบคลานเข้ามาใกล้โดยรอบ ทั้งกองทัพทั้งสองฝ่ายก็กำลังประชิดกันอยู่ การสับประยุทธ์จะเกิดขึ้นเมื่อไรก็ได้ ได้มีความสะพรั่นพรึงตกใจ มองหาที่พึ่งป้องกันอันตราย สมุทัยเองก็ได้แลเห็นภัยธรรมชาติดังกล่าว ซึ่งพ้นอำนาจของสมุทัยจะครอบงำได้ คือไม่มีอำนาจจะไปผลักกั้นภูเขาวงรอบจิตตนครให้ถอยกลับไปได้ ไม่มีอำนาจที่จะแก้ไขความชำรุดทรุดโทรมภายในจิตตนคร ทั้งไม่สามารถป้องกันพยาธิภัย สมุทัยเก่งกาจในทางใช้มายาต่างๆ ปกปิดอำพรางไม่ให้สัจจะปรากฏแก่ตา ใช้อารมณ์อำพรางใจไม่ให้คิดเห็น เพราะสิ่งที่สมุทัยกลัวอย่างที่สุดก็คือสัจจะความจริง และสิ่งที่กลัวนี้ได้ปรากฏขึ้นอย่างไม่อาจจะปกปิดอำพรางได้เสียแล้ว การบริหารจิตที่ให้ผลเต็มที่คือการบริหารจิตให้สามารถยอมรับสัจจะความจริง โดยไม่หวาดกลัว เป็นต้นว่าการยอมรับว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ร่างกายนี้ก็ไม่เที่ยง จักไม่เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ได้ตลอดไป แต่จักต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลง แก่เฒ่าเป็นธรรมดา การต่อต้านด้วยวิธีใดๆก็ตาม จักไม่เกิดผลได้จริง หนทางเดียวที่ควรทำอย่างยิ่งคือแลให้เห็นสัจจะความจริง ตอนที่ แปดสิบห้า สมุทัยประชุมวางแผนขั้นสุดท้าย นครสามีเห็นภัยเฉพาะหน้า สมุทัยได้เปิดประชุมหารือกับคู่อาสวะและสังโยชนบดี แม่ทัพใหญ่สังโยชน์อย่างเคร่งเครียด ที่ประชุมให้รักษาควบคุมนครสามีไว้ในอำนาจทุกวิถีทาง และให้ทำลายกองทัพใหญ่มากลงให้ได้ และถ้าจิตตนครจะต้องเป็นอันตรายเพราะภูเขาวงแหวนกลิ้งมาบดขยี้ ก็ให้คู่อาสวะรีบลักพานครสามีออกไปยังสถานที่นัดหมาย เพื่อจะได้อพยพออกไปพร้อมกับกองทัพใหญ่สังโยชน์ แต่ให้ดำเนินการตามแผนการที่หนึ่ง คือควบคุมนครสามีไว้ในอำนาจก่อน เมื่อได้หารือตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ต่างก็ออกไปปฏิบัติหน้าที่ของตนตามที่ได้ตกลงกัน คู่อาสวะได้พยายามเข้าใกล้ชิดควบคุมนครสามีอยู่ตลอดเวลา คอยเติมอวิชชา คือความไม่รู้ในสัจจะที่ทำให้หลงเข้าใจผิด ภพ ความเป็นเราที่เที่ยงแท้ยั่งยืน และกาม ความรักความใคร่ในตัวเราเป็นต้น ทำให้นครสามีเข้าใจผิดว่าภูเขาวงล้อมนั้นเป็นภูเขากระดาษ ใช้ไม้ขีดก้านเดียวก็จะเผาเสียได้ ตัวเรานี้ใหญ่โตเที่ยงแท้ สมุทัยจะให้เป็นเจ้าโลกแต่ผู้เดียว เมื่อเราเป็นเจ้าโลกเราก็จะบงการโลกแต่ผู้เดียว ไม่ต้องมีเป็นหลายฝักหลายฝ่าย ทุกฝ่ายจะอยู่ในอำนาจของเรา จะรวมกันเป็นฝ่ายเดียวคือฝ่ายของเรา จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเราแต่ผู้เดียว ความชำรุดเสื่อมโทรมภายในตลอดจน โรงงานต่างๆ ระบบต่างๆ ที่เก่าแก่ทรุดโทรม สมุทัยก็รับว่าแก้ไขได้ โรงงานไหนเก่าเหลือจะซ่อมก็รื้อทิ้ง สร้างใหม่เป็นโรงๆไป นักวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้เก่งมาก สร้างสิ่งเทียมต่างๆได้หลายอย่าง ตัดตาจากศพมาใส่ตาคนเป็นก็ได้ เปลี่ยนหัวใจก็ยังได้ ตัดตัดต่อต่อได้เกือบทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งนครสามีได้เกิดอารมณ์รักตัวกลัวตายขึ้นอีกมากมาย ฝ่ายสมุทัยก็พยายามสร้างมายาปิดบังอำพรางสัจจะ ใส่อารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งราคะ โทสะ โมหะ และความมัวเมาต่างๆเข้าในจิตตนครอีกมากมายเช่นเดียวกัน สังโยชนบดีแม่ทัพใหญ่สังโยชน์ก็สั่งกองทัพใหญ่สังโยชน์เตรียมพร้อมที่จะบดขยี้กองทัพใหญ่มรรคในเมื่อถึงจังหวะ แต่สมุทัยกับพรรคพวกหาได้สามารถควบคุมนครสามีได้ตามประสงค์ไม่ เพราะคู่บารมีก็ได้คอยเฝ้าระวังรักษาอยู่ใกล้ชิดเช่นเดียวกัน และคอยเพิ่มเติมบารมีธรรมต่างๆให้แก่นครสามี เป็นต้นว่าปัญญาบารมีประกอบกับนครสามีเองก็ได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะเฉพาะตนครั้งหนึ่ง พร้อมกับชาวจิตตนครทั้งปวง เมื่อกองทัพใหญ่มักแสดงกำลังอีกครั้งหนึ่ง จิตตธาตุหรือวิญญาณธาตุซึ่งเป็นธาตุรู้อันวิเศษของนครสามีจึงแจ่มใสขึ้น การเดินสวนสนามของกองทัพใหญ่สังโยชน์ ถัดมาการแสดงกำลังของกองทัพใหญ่มรรคได้มีประโยชน์มาก เพราะทำให้นครสามีรู้ได้เห็นทั้งสองฝ่ายตามเป็นจริง ได้ประจักษ์พร้อมกับชาวจิตตนคร ในที่สุดการแสดงกำลังของกองทัพใหญ่มรรค ว่าโดยที่แท้สมุทัยคือบ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งปวง หาใช่บ่อเกิดแห่งสุขที่แท้จริงไม่ ดังที่ได้มีเสียงร้องอื้ออึงขึ้นของชาวจิตตนครเมื่อสิ้นขบวนวิชาที่แปด เป็นการเปิดหน้ากากของสมุทัยออกให้เห็นสัจจะของสมุทัยโดยแท้จริงธาตุรู้ของนครสามีจึงเจาะแทงทะลุบรรดาอารมณ์และมายาทั้งปวงของสมุทัยออกมา เห็นภัยเฉพาะหน้าของจิตตนครตามเป็นจริง อันสัจจะคือความจริงนั้นต้องเป็นสัจจะคือความจริงเสมอ ผู้บริหารจิตควรได้ศึกษาให้รู้ว่ามีอะไรบ้างที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้เป็นสัจจะ แล้วอบรมจิตใจตนเองให้เกิดปัญญาเห็นตามที่ทรงแสดงไว้ให้ได้จะได้พ้นจากอำนาจของสมุทัยที่พยายามนำมายามาหลอกล่ออยู่เสมอ และการพ้นจากอำนาจของสมุทัยได้นั้น เป็นการก้าวล่วงทุกข์ได้อย่างแท้จริง มากน้อยตามควรแก่กำลังของปัญญา ตอนที่ แปดสิบหก คู่บารมีแนะนำบุญกิริยา ภัยของจิตตนครที่ปรากฏแก่ธาตุรู้ของนครสามี คือภูเขาที่วงล้อมรุกเข้ามานั้น หาใช่เป็นภูเขากระดาษไม่ แต่เป็นภูเขาหินล้วนน่าสะพรึงกลัว ตัวจิตตนครเองที่กำลังเก่าแก่อยู่ก็ไม่อาจซ่อมให้กลับคืนดีเหมือนเดิมได้ และตัวโรงงานเองจะรื้อสร้างใหม่หาได้ไม่ เว้นไว้แต่จะสร้างซ่อมส่วนเล็กน้อยบางส่วนเท่านั้น ภูเขาวงแหวนดังกล่าวกลิ้งใกล้เข้ามามากแล้ว จิตตนครจะต้องถูกบดละเอียดเป็นแน่แท้ ความรู้สึกหยิ่งผยองในตัวเราที่ใหญ่โตจะเป็นเจ้าโลกได้หายไป กลายเป็นตัวเราที่ขลาดกลัว ต้องการแต่จะหนีจากภัยที่กำลังคุกคามอยู่ ความรักตัวได้เกิดขึ้นแก่กล้าพร้อมกับความใหญ่โตแห่งความกลัว เมื่อธาตุรู้ของนครสามีแจ่มจรัสขึ้นในสัจจะดังกล่าว คู่อาสวะก็ต้องถอยห่างออกไปทันที ไม่อาจอยู่สู้แสงของธาตุรู้ได้ ส่วนคู่บารมีได้ปรากฏขึ้นในที่ใกล้ชิดทันที ทั้งที่ได้คอยเฝ้าอยู่ใกล้ชิดแล้ว แต่ก็ไม่ปรากฏชัด มาปรากฏชัดเมื่อธาตุรู้แจ่มขึ้น ทำให้นครสามีเกิดความปีติโสมนัสว่า ได้พบมิตรแท้ที่แท้จริง อันจะอาศัยเป็นที่พึ่งได้แล้ว เป็นเหตุให้ความกลัวหายไปเกือบหมดสิ้น เหมือนอย่างคนตกน้ำกำลังว่ายน้ำกระเดือกกระเดือกเกือบจะสิ้นกำลัง และจะหมดหวังในชีวิตอยู่แล้ว พลันได้เห็นแพลอยมาถึงก็กลับมีหวัง รีบขึ้นแพยึดแพเป็นที่พึ่งพำนักโดยเร็ว นครสามีก็ยึดคู่บารมีเป็นแพที่พึ่งพำนักทันที คู่บารมีได้เตือนขึ้นทันทีว่าขอให้นครสามีและชาวเมืองจิตตนครทั้งหมด ตั้งจิตระลึกถึงองค์พระบรมครูสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งกำจัดภัยเถิด อย่านึกถึงสิ่งอื่นให้เป็นการไม่แน่นอน เป็นการโลเล ให้นึกน้อมใจถึงพระรัตนตรัยเท่านั้น และขอให้ฟังคำสั่งสอนของพระองค์ที่ท่านพระสาวกได้ฟังมาดังนี้ว่า ครั้งหนึ่ง องค์พระบรมครูได้ตรัสแก่พระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งโกศลรัฐว่า ถ้าจะมีบุคคลที่เชื่อได้มาจากทิศทั้งสี่กราบทูลพระเจ้าปเสนทิว่า ได้เห็นภูเขาใหญ่สูงจดฟ้ากลิ้งบดสัตว์โลกทั้งปวงมาในทิศทั้งสี่ ขอพระมหาราชจงทำกิจที่ควรทำในการป้องกันเมื่อมหาภัยบังเกิดขึ้นอย่างนี้ ซึ่งจะทำให้หมู่มนุษย์สิ้นไปอย่างทารุณ ทั้งที่ความเกิดเป็นมนุษย์เป็นการที่ได้ด้วยโดยยาก พระองค์จะทรงทำอย่างไร พระเจ้าปเสนทิกราบทูลองค์พระบรมครูว่าเมื่อมหาภัยบังเกิดขึ้นอย่างนั้น ก็ไม่มีกิจอื่นที่จะพึงทำได้ นอกจากธรรมจริยา ความประพฤติธรรม สมจริยา ความประพฤติสมควร กุศลกิริยา ความทำกุศล บุญกิริยา ความทำบุญ องค์พระบรมครูจึงตรัสแก่พระเจ้าปเสนทิต่อไปว่า ชราและมรณะก็เหมือนอย่างภูเขาใหญ่สูงจดฟ้านั้น เมื่อชราและมรณะครอบงำสัตว์โลกทั้งสิ้นอยู่จะพึงทำอย่างไร พระราชากราบทูลว่าไม่มีกิจอื่นที่จะพึงทำได้ นอกจากธรรมจริยา สมจริยา กุศลจริยา บุญกิริยา เช่นเดียวกัน แม้จะมีกองทัพช้าง กองทัพม้า กองทัพรถ กองทัพทหารราบที่จะรบชนะครอบครองโลกทั้งหมดได้ แต่ก็จะไม่อาจรบชนะชราและมรณะได้ แม้จะมีมหาอำมาตย์มนตรีผู้ชาญฉลาดอาจทำลายข้าศึก ด้วยมนต์กลวิธีต่างๆ แต่ก็ไม่อาจเอาชนะชรามรณะ ด้วยมนต์กลวิธีดังกล่าวได้ แม้จะมีเงินทองมากมายในแผ่นดินในอากาศ อาจที่ล่อข้าศึกด้วยทรัพย์ แต่ก็ไม่อาจจะซื้อจากชรามรณะได้ เพราะไม่มีคติวิสัยที่จะเอาชนะด้วยสิ่งทั้งปวงเหล่านั้น เว้นไว้แต่ธรรมจริยาบุญกิริยาดังกล่าวเท่านั้น อำนาจของความประพฤติธรรมและอำนาจของความทำบุญยิ่งใหญ่เหนืออำนาจทั้งหลาย ผู้ไม่ประมาทจึงควรประพฤติธรรมและทำบุญไม่ว่างเว้น เพื่อได้เสวยผลควรแก่ความปฏิบัติ กลับมาติดตามรับฟัง จิตตนคร นครหลวงของโลก พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ